สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่สองกันยายนหกห้านะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้ตัวเด่นก็คือเจ็ดกับหนึ่งนะคะ ตัวรองก็คือสามกับเก้านะ ที่จริงแล้วว่าจะเอาเก้าขึ้นก่อนนะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามตัวก็หนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม หนึ่งเจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดสามหนึ่ง จับคู่ก็ หนึ่งสามสามหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าสามสามเก้านะคะ ง่ายๆสั้นๆก็จบเนาะ ลาวพัฒนาอย่าลืมรอลาวลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจเด้อลาวเฉพาะกิจนี่เหมือนมาเข้าลาวพัฒนา สามตัวตรงๆบ่อยครั้งนะรอ แป๊บหนึ่งวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีทุกคนทุกแนวทางเนาะ แล้วขอให้เฮงๆปังๆนะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ ไอ้ประเภทที่คอมเมนต์เข้ามาว่าไม่ต้องเข้ามาดอกเด้อ ไม่ได้รับเชิญ